เมื่อเขาแอบหลงรักสาวข้างบ้าน แต่เธอดันเป็นดาราหนังดาวโป๊ซะได้ เขาจะเดินหน้าจีบเธอต่อหรือว่าล้มเลิกความตั้งใจมาดูกัน สปอย movie ขอเสนอ The Girl Next Door สาวข้างบ้านสะกิดหัวใจหวิว ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลย หนังเปิดเรื่องมาที่แมทธิวพระเอกของเราเป็นนักเรียนดีเด่น เขามีความฝันอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ และเขายังเป็นประธานนักเรียนอีกด้วย และในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้จะจบการศึกษากันแล้ว อาจารย์ก็ให้นักเรียนทุกคนเขียนสิ่งที่จดจำลงในสมุดบันทึก แต่พระเอกของเรานั้นกลับไม่มีสิ่งที่น่าจดจำในช่วงวัยเรียนเลย พระเอกมีเพื่อนสนิท2คนก็คือคริสและอีไลในช่วงที่ประชุมอยู่นั้น พระเอกก็เป็นประธานนักเรียนได้ขึ้นมากล่าวถึงเรื่องโครงการช่วยเหลือเด็กเรียนเก่งแต่ไม่มีทุนทรัพย์ให้มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ และเด็กคนนั้นก็คือซัมยังนั่นเอง เด็กจากกัมพูชา เขาฉลาดหลักแหลม เรียนรู้เรื่องแคลคูลัสได้เองตั้งแต่เด็ก และอาจจะเป็นไอน์สไตน์คนต่อไปอีกด้วย และในตอนนี้พระเอกก็ใกล้รวบรวมเงินได้ครบแล้ว พอเลิกประชุม นักเรียนทุกคนก็ได้โดดเรียนกันไปหมด พระเอกก็คิดว่าก่อนเรียนจบเขาอยากทำอะไรแสบๆไปบ้าง เขาจึงไปบอกเพื่อน แต่เพื่อนก็ไม่เห็นด้วย เขาจึงตัดสินใจจะไปคนเดียว แต่ทว่าก็ทำมันไม่ได้ พอพระเอกกลับมาถึงบ้าน เขาสังเกตเห็นรถสีขาวคันงามของใครก็ไม่รู้จอดอยู่ข้างๆบ้าน พอตกเย็น พระเอกได้นำขยะไปทิ้ง เขาก็ได้เจอกับสาวผมบลอนด์หุ่นเซ็กซี่ เธอหันมาสบตาเขา พระเอกนั้นมองเธอโดยไม่ละสายตา จนไปชนเข้ากับถังขยะล้มระเนระนาด พอพระเอกเข้าบ้านก็ได้พบว่าสาวคนนั้นเป็นสาวที่อยู่ข้างบ้านของเขานั่นเอง และบังเอิญที่ห้องของพระเอกนั้นตรงกับห้องของเธอพอดีเลย แล้วตอนนี้เธอก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ด้วย พระเอกที่ได้เห็นถึงกับมองตาค้างเลยทีเดียว พอเธอเห็นว่าพระเอกแอบมอง เธอจึงเดินตรงมาที่บ้านพระเอก เธอชื่อว่าแดเนียล เป็นหลานของคนข้างบ้าน เพิ่งย้ายมาใหม่ ซึ่งพอพระเอกลงมาก็เห็นแดเนียลกำลังคุยกับพ่อแม่อยู่ ซึ่งพ่อแม่ของเขาก็ให้เขาพาแดเนียลไปเที่ยวแถวๆนี้ พอพระเอกกับแดเนียลขับรถออกมาได้สักพัก แดเนียลจึงถามพระเอกว่านายชอบหรือเปล่า ภาพที่เห็นเมื่อกี้น่ะ พระเอกด้วยความที่ใสซื่อจึงอ้ำๆอึ้งๆ ไม่กล้าจะตอบ แต่พระเอกก็ได้ขอโทษ และเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะแอบดูเธอ แดเนียลจึงแก้เผ็ดพระเอก โดยการที่ให้พระเอกแก้ผ้าอยู่กลางถนน แล้วเธอก็ขับรถหนีออกไปเลย พระเอกก็ตกใจไม่รู้จะทำยังไง กลับบ้านสภาพแบบนี้คงไม่ได้แน่ๆ แต่แล้วเธอก็วนรถกลับมารับพระเอก และทั้งสองคนก็พากันไปนั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พระเอกก็ถามแดเนียลว่าคุณทำงานอะไรเหรอ แดเนียลจึงบอกไปว่า เธอเพิ่งลาออกจากงาน และตั้งใจไว้ว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น แดเนียลก็วาดรูปภาพไปด้วย เธอก็ถามพระเอกว่า เคยทำเรื่องแสบๆในโรงเรียนบ้างไหม พระเอกก็รีบคุยโมว่าตัวเขานั้นทำเรื่องแสบๆมาเยอะมากๆ แต่แล้วแดเนียลก็จับพิรุธได้ว่าพระเอกนั้นไม่เคยทำเรื่องแสบๆเลยสักครั้ง ทำเอาพระเอกไปไม่เป็นเลยทีเดียว แล้วแดเนียลก็ให้รูปภาพที่เธอวาดให้กับพระเอกไว้ ในวันต่อมาพระเอกที่เริ่มตกหลุมรักแดเนียลได้นำเรื่องนี้ไปคุยกับเพื่อนทั้งสองคนฟัง อีไลก็บอกให้พระเอกไปฟันนางเอกซะ ถ้าแกชอบเขาก็จัดไปเลยเพื่อน ในช่วงบ่ายแดเนียลได้มาหาพระเอกที่โรงเรียน พร้อมกับรถคันหรูของเธอ และชักชวนให้พระเอกโดดเรียนไปกับเธอ พระเอกไม่รอช้า แอบหนีเรียนไปเที่ยวกับแดเนียลทันที ในเวลานี้ทั้งสองคนมีความสุขด้วยกันมากๆ แดเนียลที่เห็นว่าพระเอกนั้นไม่เคยทำเรื่องแสบๆเลย เธอจึงพาพระเอกไปแก้ผ้าเล่นน้ำที่บ้านของคนอื่น และบ้านที่พวกเขาแอบมาเล่นอยู่นั้น มันดันเป็นบ้านของครูใหญ่โรงเรียนของพระเอกนั่นเอง แต่ก็โชคดีที่พวกเขาไม่โดนจับได้ ในช่วงค่ำในระหว่างที่คริสและอีไลกำลังนอนดูหนังอย่างว่าอยู่ พระเอกและแดเนียลที่ขึ้นมาจากสระต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาจึงมาหาคริสและอีไลที่บ้าน ทั้งสองหนุ่มที่ได้เห็นแดเนียลถึงกับตาค้างในความสวยของเธอ และพวกเขาทั้งสี่คนก็มาปาร์ตี้ พอพวกเขาเดินเข้ามาในงาน ก็มีพี่สูงยาวมาทักแดเนียล และพี่เสื้อแดงก็ลากพระเอกออกไป พระเอกเห็นว่าพี่สูงยาวกำลังจะจีบแดเนียล เขาจึงเกิดอาการหึงขึ้นมา เขาจึงตรงไปจูบแดเนียลต่อหน้าต่อตาพี่สูงยาวอย่างเร่าร้อน หลายวันต่อมาอีไลผู้เชี่ยวชาญในการดูหนังอย่างว่า เขาได้รู้ว่าแดเนียลนั้นเป็นดาราหนังดาวโป๊เขาจึงรีบพาพระเอกมาดูหนังที่แดเนียลแสดง พระเอกที่ได้เห็นถึงกับช็อกพูดอะไรไม่ออก และทนดูจนจบไม่ได้ อีไลจึงแนะนำให้พระเอกพาแดเนียลไปฟันซะในคืนนี้ พระเอกด้วยความที่รักแดเนียลมากๆ เขาจึงตัดสินใจไม่อยากเจอแดเนียลอีกต่อไป แต่พอเขากลับมาที่บ้าน เขากลับพบว่าแดเนียลมาหาเขาที่บ้านและกำลังดูอัลบั้มรูปตอนเด็กของเขาอยู่ พระเอกก็เริ่มจินตนาการเห็นแดเนียลกำลังเล่นหนังอย่างว่าอยู่ เขาไม่อาจสลัดความคิดและภาพในหัวได้เลย แล้วทั้งคู่ก็ได้ออกไปข้างนอกด้วยกัน พระเอกก็คิดถึงตอนที่อีไลบอกแผนให้ฟันแดเนียล ขั้นตอนที่ 1 ให้ทำเหมือนไม่ได้ชอบเธอ ขั้นตอนที่ 2 ให้มอมเธอซะ และขั้นตอนที่ 3 ให้ลูบคลำและแตะอ่างเธอ ขั้นตอนสุดท้ายจัดการเธอซะ แล้วพระเอกก็ได้ชวนแดเนียลเข้าโรงแรม แดเนียลถึงกับอึ้งไปสักพัก แต่ก็ตอบตกลง พอพวกเขาทั้งสองคนเข้ามาในห้อง พระเอกด้วยความที่อ่อนหัด ไม่รู้จะทำยังไง จะกลับลำก็ไม่ได้ แดเนียลรู้ว่าพระเอกคงรู้แล้วว่าเธอนั้นเป็นดาวโป๊และหวังจะฟันเธอในคืนนี้แน่ๆ เธอจึงประชดและเริ่มยั่วยวนพระเอก และยอมให้พระเอกทำ แต่ด้วยความที่พระเอกรักแดเนียลมากๆ และไม่กล้าทำ แดเนียลจึงต่อว่าพระเอก ว่าคุณอยากนอนกับดาวโป๊ไม่ใช่เหรอ คุณคิดกับฉันแค่นี้ใช่ไหม พอพูดจบแดเนียลก็ร้องไห้และเดินออกไป ทั้งคู่ทะเลาะกัน ซึ่งแดเนียลเอง เธอก็ชอบพระเอกอยู่เหมือนกัน แต่เธอก็ผิดหวังที่พระเอกทำแบบนี้กับเธอ ในวันต่อมา พระเอกกะจะไปง้อแดเนียล เขาจึงไปหาเธอที่บ้าน พยายามอธิบายและขอโทษเธอ แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในบ้านของแดเนียล เขาชื่อว่าเคลลี่ เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแดเนียล ทั้งคู่กำลังจะออกไปเที่ยวกัน จึงชวนพระเอกไปด้วย แล้วทั้ง3คนก็ได้ไปเที่ยวที่ไนท์คลับแห่งหนึ่ง และมีผู้หญิงเต้นรูดเสาอีกด้วย และในวันต่อมา อาจารย์ได้เปิดหนังเพศศึกษาให้นักเรียนดู แต่เพื่อนๆในห้องก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นหนังเพศศึกษาที่ห่วยแตกเอามากๆ พอเลิกเรียน พระเอกได้เจอเคลลี่ที่โรงเรียน เคลลี่จึงอาสาจะไปส่งพระเอกกลับบ้าน แต่พระเอกต้องไปทำธุระที่ธนาคารก่อน เรื่องการรับบริจาคทุนการศึกษาให้กับซัมยัง เคลลี่จึงไปส่งที่ธนาคาร พระเอกได้เล่าเรื่องซัมยังให้กับเคลลี่ฟัง และโกหกเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารว่าเคลลี่เป็นครูปรึกษาของเขาเอง ในวันต่อมาแดเนียลเธอกำลังขนของขึ้นรถและตัดสินใจจะกลับไปทำงานกับเคลลี่ พระเอกที่เห็นจึงรีบเข้าไปถามว่าพวกคุณกำลังจะไปไหนกันเหรอ เคลลี่จึงบอกไปว่าพวกเรากำลังจะไปงานที่ลาสเวกัส ส่วนแดเนียลเธอก็บอกไปว่าชีวิตของเธอนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้บอกกับพระเอกไปว่าเธออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้วเธอกลับเปลี่ยนใจกลับไปทำงานอย่างว่ากับเคลลี่ ซึ่งพระเอกก็ห้ามเธอไว้ไม่ได้ พระเอกได้แต่โทษตัวเอง ที่เขาชวนแดเนียลเข้าโรงแรมในวันนั้น และนั่นทำให้แดเนียลตัดสินใจกลับไปทำงานเป็นดาวโป๊อีกครั้ง พระเอกจึงไปปรึกษาเพื่อนทั้งสองคน และแล้วพระเอกก็ตัดสินใจจะไปตามแดเนียลกลับมา เขาและเพื่อนๆได้พากันไปที่งาน meeting ที่ลาสเวกัส พอไปถึงพระเอกก็ตามตื้อเกลี้ยกล่อมแดเนียลจนเธอไม่เป็นอันทำงาน พระเอกที่เห็นสีหน้าแดเนียลเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าแดเนียลนั้นไม่อยากกลับมาทำงานแบบนี้อีกแล้ว และแล้วก็มีตาลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแดเนียล เขาชื่อว่า ลุงฮิวโก้ เขาพยายามพูดหวานล้อมให้แดเนียลไปเล่นหนังในค่ายของเขา เคลลี่ที่เห็นพระเอกในงาน ก็รู้ได้ทันทีว่าพระเอกนั้นต้องมาตามหาแดเนียลแน่ๆ เคลลี่จึงลากพระเอกไปจัดการ และต่อว่าพระเอกให้เลิกยุ่งกับแดเนียลและไล่พระเอกให้กลับไปซะ เคลลี่ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่า แดเนียลนั้นเป็นตัวทำเงินให้กับเคลลี่นั่นเอง ส่วนทางด้านของอีไลและคริส พวกเขาทั้งสองคนได้ไปหลอกสาวๆว่าเป็นผู้กำกับหนังในค่ายแห่งหนึ่ง แถมยังไปหลอกจับนมสาวๆอีกด้วย แต่ที่สุดความก็ได้แตกทั้งสองคนจึงโดนสามีของสาวๆไล่กระทืบหนีตายจนแทบไม่ทันเลยทีเดียว พระเอกไม่ยอมแพ้ เขาเดินไปหาแดเนียลและพูดว่า ผมรู้ว่าตัวจริงของคุณนั้นเป็นยังไง คุณดีกว่านี้ได้นะ แล้วเขาก็เอากระดาษยัดใส่มือของเธอ และเดินจากไป ซึ่งมันก็เป็นรูปของเธอที่เธอวาดไว้นั่นเอง และพระเอกกับเพื่อนก็เดินทางกลับบ้านด้วยความเสียใจที่ไม่สามารถเปลี่ยนใจแดเนียลได้ ในวันต่อมาในขณะที่พระเอกกำลังนั่งทำใจอยู่ที่บ้าน ก็มีคนเปิดประตูห้องของเขา เขาหันไปมองและพบว่าแดเนียลได้ยืนอยู่ที่ประตู เขาดีใจเอามากๆ ในที่สุดแดเนียลก็เปลี่ยนใจและกลับมาหาเขา ในตอนนี้แดเนียลรู้แล้วว่า เธอนั้นอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเลือกทางเดินของตนเอง พระเอกจึงได้ชวนแดเนียลไปงานชิงทุนการศึกษาที่จะจัดขึ้นในคืนนี้ ซึ่งเขาได้ขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์ขอทุนการศึกษาด้วย ในระหว่างที่พระเอกกำลังนั่งเรียนอยู่นั้น เคลลี่ก็มาหาเรื่องที่ห้องเรียน และลากพระเอกออกไปเคลียร์ เคลลี่โมโหหนักมากที่พระเอกแย่งตัวทำเงินของเขาไป เพราะวันนี้มีนัดถ่ายหนังแต่ว่าแดเนียลเธอไม่ยอมมาตามนัดทำให้เคลลี่อดได้เงิน 30,000 ดอลลาร์ และบอกให้พระเอกชดใช้เงินที่เสียหายทั้งหมดมา เคลลี่จอดรถไม่พอใจ พร้อมกับชกเข้าไปที่หน้าของพระเอกจนเลือดไหล แต่แล้วเคลลี่ก็หยุดชกและขอโทษพระเอก พร้อมกับยื่นยาให้พระเอกกิน และอ้างว่าเพื่อบรรเทาอาการปวด เคลลี่ยื่นข้อเสนอให้พระเอกว่า ถ้าทำตามที่บอกจะยอมปล่อยแดเนียลไป พระเอกจึงยอมทำตาม เคลลี่ให้พระเอกไปขโมยถ้วยรางวัลแท่งทองคำที่บ้านของลุงฮิวโก้ พระเอกก็ทำตามที่เคลลี่บอก แต่แล้วเคลลี่ก็ตลบหลัง โดยการโทรเรียกตำรวจมาจับพระเอก พอพระเอกขโมยถ้วยรางวัลแท่งทองคำได้ เขารีบวิ่งตามรถของเคลลี่ แต่ก็ตามไม่ทัน พอดีกับรถตำรวจขับเข้ามา พระเอกจึงรีบเข้าไปหลบข้างทาง และรีบโทรหาเพื่อนมารับทันที พวกเขาได้มาแวะรับแดเนียลด้วย และไปส่งที่งานชิงทุนการศึกษา ตอนนี้พระเอกออกอาการหลอนๆ เพราะยาที่เคลลี่ให้นั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่ยาแก้ปวด มันเป็นยากล่อมประสาทนั่นเอง พระเอกที่เกิดอาการหลอนๆ อาการเริ่มกำเริบ เต้นยั่วกวนทีนเข้าไปทั่ว พอถึงเวลากล่าวชิงทุน คู่แข่งทุกคนก็ได้ขึ้นไปกล่าวครบทุกคน และแล้วก็ถึงเวลาคิวของพระเอก พระเอกที่ได้เตรียมโพยมา แต่เขากลับอ่านมันไม่ได้ เพราะว่าตัวหนังสือนั้นเบลอไปหมด เขาจึงตัดสินใจด้นสดมันซะเลย และกล่าวมันออกมาจากใจ และแล้วผลที่ออกมา คนที่ได้รับรางวัลชิงทุนในครั้งนี้ก็คือ พี่แวนนั่นเองไม่ใช่เขา เขาก็รู้สึกเสียใจเอามากๆ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาที่ธนาคาร เพื่อมาปิดบัญชีที่รับบริจาค แต่แล้วทางธนาคารก็ได้บอกว่า ครูที่ปรึกษาของเขาได้เบิกเงินไปแล้ว และนั่นก็คือเคลลี่นั่นเอง ที่สวมรอยมาปิดบัญชีและชิงเงินไป พระเอกได้บอกกับพนักงานธนาคารไปว่า คนนั้นไม่ใช่ครูที่ปรึกษาของเขานะ และขอร้องให้ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน อย่าเพิ่งไปบอกทางโรงเรียน พนักงานธนาคารจึงบอกว่าจะปิดเรื่องนี้ให้ แต่ถึงแค่วันจันทร์เท่านั้นนะ พระเอกที่กลุ้มใจเอามากๆ จึงไปปรึกษาแดเนียลและเล่าเรื่องทุกอย่างให้แดเนียลฟัง แดเนียลจึงมีแผน พระเอกไม่รอช้ารีบไปบอกแผนกับเพื่อนๆฟัง แต่คริสก็ไม่เห็นด้วยกับแผนนี้ อีไลไม่ยอม และบอกว่าพวกเราขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะ คริสจึงตอบตกลง ต่อมาแดเนียลและพระเอกได้มาขอลุงฮิวโก้ช่วย พร้อมกับขอโทษและนำถ้วยรางวัลแท่งทองคำมาคืน ซึ่งพวกเขาก็ตกลงกันไว้ว่า จะขายหนังผู้ใหญ่ให้กับลุงฮิวโก้ ถ้าทำสำเร็จพวกเขาจะแบ่งเงินกัน หลังจากนั้นทุกคนก็ได้ทำตามแผน แดเนียลได้มารับเพื่อนสาวของเธอ ที่สนามบินเพื่อไปถ่ายทำหนัง และพวกเขาก็มางานเลี้ยงอำลา พอทุกคนมาถึงที่งานเลี้ยง ทุกคนก็แต่งตัวจัดเต็มพร้อมตากล้องที่ถือกล้องมาด้วย ทุกคนในงานต่างมองมาที่พวกเขา พวกของพี่สูงยาวที่เห็นจึงเข้ามาถามพระเอกว่า พวกสาวๆที่มาด้วย เป็นพวกดาราหนังอย่างว่าใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็ได้ชวนให้พี่สูงยาวไปร่วมงานแสดงด้วย คนที่เป็นผู้กำกับก็คืออีราย เพื่อนของพระเอกนั่นเอง แต่แล้วการแสดงกลับมีปัญหา เพราะว่าช้างน้อยของพี่สูงยาวนั้นไม่สู้ พระเอกจึงตัดสินใจจะเล่นเอง แต่เขากลับทำไม่ได้ เพราะว่าพระเอกนั้นรักแดเนียลเอามากๆ และทำกับคนอื่นไม่ลง คริสจึงตัดสินใจจะเล่นแทนเอง และการถ่ายทำก็เสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดี พอพวกเขากลับบ้านกันหมด พระเอกและแดเนียลก็จักกระดือยกึยกึยกันบนรถอย่างเมามัน ในวันต่อมาอีไลได้โทรหาพระเอก และบอกว่าเทปวิดีโอที่พวกเขาร่วมกันถ่ายทำนั้นมันหายไป พระเอกจึงเดินเข้ามาในบ้านก็ได้เห็นพ่อกับแม่และครูใหญ่นั่งอยู่ พร้อมกันนั้นยังมีเคลลี่นั่งอยู่ด้วย ทุกคนจับจ้องมาที่พระเอก พระเอกเห็นเคลลี่ถือเทปวิดีโอไว้ เขาก็พอจะเดาออกแล้วว่าใครเป็นคนขโมยเทปมา เคลลี่จึงคุยกับพระเอกตามลำพัง เคลลี่ไม่รอช้ารีบขู่พระเอกไปว่าขอเงินครึ่งหนึ่งจากหนังเรื่องนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นจะบอกพ่อกับแม่และเปิดวิดีโอให้พวกเขาดู แต่พระเอกก็ไม่ยอมนะคะ เคลลี่จึงเดินไปเปิดวิดีโอให้พ่อแม่และครูใหญ่ดู แต่วิดีโอนี้กลับเป็นวิดีโอสอนเพศศึกษาซะงั้น ใช่แล้วค่ะ วิดีโอที่พวกพระเอกจัดทำขึ้นนั้นเป็นวิดีโอสอนเพศศึกษาแนวใหม่ ไม่ใช่หนังโป๊อย่างว่า เคลลี่ที่ได้เห็นถึงกับเอ๋อไปเลย และยอมคืนเทปให้กับพระเอกไป พ่อแม่และครูใหญ่ได้เห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่างมาก และชมว่าพวกพระเอกนั้นทำได้ดีมากๆ และแล้ววันจบการศึกษาก็มาถึง แต่ละคนก็มีสิ่งที่น่าจดจำของตนเอง และลุงฮิวโก้ก็ได้ถูกเชิญไปออกรายการ เพราะว่าเขานั้นอยู่เบื้องหลังการทำวิดีโอสอนเพศศึกษา หนังได้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถึงขนาดว่าสถานศึกษาทั่วโลกใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนเพศศึกษาเลยทีเดียว หลังจากนั้นพระเอกก็มารับตัวซัมยัง นักเรียนทุนที่เขาดูแลอยู่ อีไลได้ทำตามความฝันเดินหน้าที่จะเป็นผู้กำกับหนัง คริสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ และโรงเรียนของคริสที่เขาไปเรียนต่อก็เปิดวิดีโอเพศศึกษาให้นักเรียนดู พระเอกในเรื่องได้ใส่หน้ากากปิดบังตัวเองไว้ คนอื่นๆก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่คริสรู้ดีว่าพระเอกนั้นเป็นตัวของเขาเอง และทุกคนในห้องก็ชื่นชมว่าพระเอกในเรื่องนั้นของเขาใหญ่เป็นบ้าเลย คริสจึงรู้สึกภูมิใจในตนเองสุดๆ ในตอนนี้พระเอกได้มาเรียนต่อที่ต่างประเทศ โดยใช้เงินของตนเองที่ได้จากการเป็นหุ้นส่วนขายหนังของฮิวโก้ ตอนนี้พระเอกและแดเนียลก็ได้คบกันอย่างเปิดเผย และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง สนุกกันไหมคะสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แอดสปอยหนังแนวไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ